อิ่มแล้วเอาที่สบายใจนะคะ เด็กๆ มุมใครมุมมันในเช้าวันนี้นะคะ เด็กๆบ้านสามบุญค่ะ มีความสุขมาก มีแม่ดูแลนะคะ มีพ่อพ่อแม่แม่ให้อาหารทุกๆเดือนค่ะ ขอบพระคุณค่ะหนูคนสวยบุญวาดมาอยู่ตรงนี้เองเหรอคะ โอ้ได้มุมที่โอเคมากเลยค่ะลูก น่ารักที่สุดเลยค่ะ เอ็นดูมากเลยค่ะ ดูดูดูค่ะ เอ้ย สวัสดีค่ะ ทุกทุกท่านค่ะ <coughs> เช้านี้นะคะ แม่น้อยก็เข้ามาดูเด็กๆค่ะ เหมือนเดิมอีกแล้วนะคะ ทุกท่านอาจจะคิดว่าคลิปเก่าๆทำแบบเดิมๆนะคะ แม่น้อยก็มันก็มีให้ดูแลเด็กๆอย่างนี้นะคะ ก็ทำตามที่ตัวเองดูแลนะคะ เพราะว่าไม่ได้เมคไม่ได้อะไรนะคะ ทำแบบไหนก็ ก็ทำแบบนั้นค่ะ คลิปก็จะเป็นในในแนวนั้นออกมานะคะ เล่นกับเด็กๆก็คือเล่น ทำอะไรก็คือทำอย่างนี้นะคะ ตื่นเช้ามาก็น่าจะเหมือนกันนะคะ ตื่นเช้ามาก็ให้อาหารเด็กๆ ให้อาหารเด็กๆปัดกวาด บ้านให้กับเด็กๆนะคะ แม่น้อยคิดว่าทุกท่านน่าจะเป็นเหมือนกันกับแม่น้อยนะคะ ด้วยความที่ว่าแม่น้อยอาจจะเขาเรียกว่าอะไรล่ะคะ มันก็ไม่มีอะไรที่มันเพิ่มเติมมากกว่านี้นะคะ เพราะว่าเรา เราไปไหนมาไหนก็เห็นหมาจรแมวจร ก็ได้แต่ให้อาหารนะคะ แต่ว่าถ้าอะไรที่มันแบบว่า เป็นอะไรที่น่าสงสารมากๆ ถึงจะทำคลิปมา อ่า ให้กับพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ได้ดูนะคะ เอ่อ บางทีเราก็ไม่มีอะไรที่มันนอกเหนือจากนี้นะคะ เพราะว่าแม่น้อย เวลาแม่น้อยก็ไม่ค่อยได้ไปไหนนะคะ ก็ขับรถก็แค่ไป อ่า อีกหมู่บ้านนึงใกล้ๆอะไรอย่างเงี้ย นอกจากไป ไปทำธุระให้กับเด็กๆนะคะ นอกจากไปซื้ออาหารกับแม่นุกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะได้แวะตรงนั้นตรงนี้บ้าง ถ่ายคลิปให้กับแม่นุกบ้างอะไรอย่างเงี้ย พาแม่นุกไปบ้างอย่างเงี้ยนะคะ ก็ถึงบางทีแม่น้อยพาไปก็ไม่ได้ถ่ายคลิปนะคะ ก็ ก็เป็นพนักงาน ก็เป็นคนขับรถนะคะ ขับรถก็จะไม่ค่อยได้ถ่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หลักๆก็ให้แม่นุก อ่า ดูนะคะ ให้แม่นุกดู ให้แม่นุกถ่ายอย่างเงี้ยค่ะ ก็ถ่ายให้แม่นุกบ้างอย่างเงี้ยนะคะ อย่างเงี้ยแหละค่ะ ก็มีหน้าที่มันเป็นหน้าที่นะคะของเรานั่นก็คือ อ่า ดูแลเด็กๆโดยที่ อ่า เขาเรียกว่าอะไร เช็ดหน้าเช็ดตาให้ทำความสะอาดให้ ให้อาหารเด็กๆค่ะ วันนี้ก็มี อ่า มีต้นไผ่เงินที่กำลังขึ้นยอดอย่างน่าอร็ดอร่อยนะคะ น่าอร็ดอร่อย แต่ว่าแม่น้อยก็เดี๋ยวทำคลิปให้ชมนะคะ เพราะว่า เห็นยอดอ่อนๆแล้วเด็กๆน่าจะได้กินแล้วก็น่าจะมีความสุขนะคะ อ่า สายๆนะคะ สายๆค่ะ ตอนนี้ก็ มาดูแลเด็กๆเบื้องต้นในตอนเช้าก่อนนะคะ หวังว่าทุกท่านอย่าเพิ่งรำคาญนะคะ เพราะว่า แม่น้อยก็ ก็มีอยู่แค่นี้นะคะ จะเล่นกับเด็กๆก็เล่น ก็เล่นอยู่นะคะ แต่บางทีกล้อง เอ่อ จับกล้องก็ไม่ถนัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อยากจะทำอะไร บางกล้องก็ ก็ยังไม่โอเคอย่างเงี้ยนะ มันก็เนิ่นนานแล้วนะคะ ที่ ที่ ที่ทำมาอย่างเงี้ยค่ะ อาจจะบ่นยาวหน่อยนะคะ <laughs> อาจจะบ่นยาวหน่อยนะคะ ก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ก็อยากให้ พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ได้เข้าใจนะคะ ว่าเนี่ย ก็ทำอยู่ประมาณนี้ค่ะ เปลี่ยนน้ำให้กับเด็กเปลี่ยนทรายแมวอย่างนี้นะคะ สายๆมาก็เข้าไปดูแลเด็กๆอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้ก็ให้ขนมแมวเลียอย่างเงี้ยค่ะ ให้ขนมแมวเลียให้กับเด็กๆได้กินก็อย่างอร่อยอร่อยมากนะคะ ขนมแมวเลียก็ท่านผู้ใหญ่ใจดีได้ซื้อให้ตั้งแต่นานแล้วนะคะ ก็ค่อยๆประหยัดกินนะคะ ไม่ได้กินอ่าบ่อยนะคะ ไม่ได้กินบ่อยค่ะ อ่า ก็น่าจะอาทิตย์ละครั้งนะคะ บางทีก็ไม่ได้ทำคลิปนะคะ อาทิตย์ละครั้งละค่ะ แม่น้อยให้กินนะคะ สามซอง สี่ซองนะคะ ของมีโอนะคะ ที่ท่านซื้อมาให้แล้วก็ เนี่ย ก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ อากาศก็ เริ่มจะร้อนขึ้นมานะคะ ตอนเช้าสำหรับคลิปนี้ขอบคุณสวัสดีค่ะ